เรื่องราวมากมาย ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ที่จะทำให้คุณสุขสันต์ แบ่งปันเรื่องดีๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำนะคะ ตอนนี้กำลังอ่านเรื่องจริงอิงนิทานเล่มหนึ่ง เป็นประสบการณ์ที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี ท่านได้พบเห็นมาด้วยตัวของท่านเองนะคะ ท่านก็มาเล่าไว้เป็นเรื่องจริงอิงนิทาน คือถ้าใครไม่เชื่อก็ฟังว่าเป็นนิทานสนุกสนุกก็แล้วกันนะคะ ในตอนที่แล้วที่มีเรื่องของผีเตี่ยยายซิมเนี่ยนะคะ เราก็ได้ความรู้เรื่องของการที่จะทำบุญว่าให้เป็นบุญจริงๆนั้น ผู้ที่ทำก็ต้องตั้งใจฟังพระสวดโดยความเคารพนะคะ แล้วสมาทานศีลโดยความเคารพ ถวายทานโดยความเคารพด้วย บางทีเวลาที่เราทำบุญเนี่ยก็มักจะห่วงแขกเหรื่อที่มาในงานมากกว่าที่จะมาตั้งใจรับศีล ตั้งใจถวายทาน ตั้งใจฟังเทศน์ฟังธรรมนะคะ ตรงนี้เราก็ได้ความรู้เพิ่มเติมด้วยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการทำบุญนั้นที่ผีของเตี่ยยายซิมบอกมาเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าให้จัดถวายสังฆทานธรรมดาธรรมดา แต่ให้มีผ้าไตรหนึ่งไตรกับพระพุทธรูปหนึ่งองค์ หน้าตักไม่น้อยกว่า5 นิ้ว ถ้าจะโตกว่านั้นก็ได้ และเวลาที่อุทิศส่วนกุศลก็ไม่ต้องไปว่ายาวๆนะคะ ให้พูดเป็นภาษาของตัวเอง ตรงๆบอกว่าผลบุญที่ได้ทำแล้ว มีการบูชาพระรัตนตรัย สมาทานศีล และได้ถวายทาน รวมทั้งได้ถวายผ้าไตร และถวายพระพุทธรูปสำหรับสงฆ์ในพระพุทธศาสนา บุญทั้งหลายเหล่านี้จะพึงมีแก่ข้าพเจ้าเพียงใด ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่ใครก็บอกชื่อเฉพาะเจาะจงไปเลยนะคะ ขอให้ท่านผู้นั้นได้มาโมทนาและได้รับผลบุญ คือได้ประโยชน์และความสุข เช่นเดียวกับข้าพเจ้าจะพึงได้รับณการบัดนี้ แค่นี้เองนะคะ ก็เป็นการอุทิศบุญโดยเจาะจง เพื่อที่จะให้ผู้ที่เราตั้งใจให้เขารับได้รับผลจริงๆค่ะ วันนี้เราก็มาฟังเรื่องจริงอิงนิทานเรื่องต่อไปเลยนะคะ เรื่องจริงอิงนิทาน เล่มหนึ่ง โดยฤาษีลิงดำ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน วัดจันทาราม หรือวัดท่าสุง จังหวัดอุทัยธานี เรื่องที่ 20 พระภูมิกรมแพทย์ทหารเรือ ขณะที่ไปป่วยอยู่ปีพ.ศ. 2501 ปีนั้นมีคนไข้เยอะเหมือนกัน นี่เล่าสู่กันฟังแล้วหรือยังก็จำไม่ได้ ไม่รู้ ถ้าจำได้ก็แล้วไป ถ้าเล่าแล้วก็แล้วไป ถ้ายังไม่ได้เล่าก็จดเอาไว้ ตอนดึกวันหนึ่ง เห็นคนเขาเดินมาตรวจบริเวณกรมแพทย์ เมื่อตรวจแล้วเขาผ่านไป เวลาผ่านมาก็เรียกเขาเข้ามาถามว่าเป็นใคร บอกว่าเป็นพระภูมิ ประมาณ 2:00 นนะ บอกว่าเป็นพระภูมิ ก็ถามว่า นี่แกดูซิบัญชีฉันน่ะ เมื่อไหร่มันจะตาย ท่านก็บอกว่า อีก10 ปีก็ยังไม่ตาย ก็เลยถามว่า เอางี้ แกเลื่อนบัญชีฉันได้ไหม ฉันอยากตายเร็วๆ เขาบอกไม่ได้หรอกผีและเทวดาไม่มีอำนาจที่จะไปบังคับให้คนตาย เมื่อคุยกันไปคุยกันมาก็ถามว่า คนในโรงพยาบาลเนี่ยนะ มีใครที่ใกล้จะตายบ้าง เขาก็บอกว่ายัง แต่ว่าคืนนี้มีไอ้เรือตรีจิต เพื่อนกัน เรือตรีจิต มันกำลังจะตายนะ ไอ้เจ้านี่ออกจากราชการไปแล้ว เป็นนายทหารนอกราชการ อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ตอนดึก เรียกว่าใกล้สว่างเนี่ยนะ หลังจากนี้ไปมันจะมีอาการร้อนขึ้น เมื่อร้อนขึ้นแล้วก็ให้หมอเขามาให้ยา เขาแนะนำยาไว้ แล้วต่อไปให้น้ำเกลือ เมื่อให้ยาแล้วอาการมันจะสงบ แล้วก็ให้น้ำเกลือมันจะอ้วนท้วนขึ้น ก็เป็นอันว่าพระภูมิกลับไปพักเดียว เดี๋ยวพ่อเจ้าประคุณจิตก็เอะอะโวยวาย แสดงอาการกลัดกลุ้ม ไปดูที่ไหนได้เหงื่อออกทั้งตัว ความร้อนมาก มีอาการหอบจัด ก็สั่งให้หมอพยาบาลไปตามแพทย์เวรมา แพทย์เวรก็มาฉีดยาให้ รุ่งขึ้น แพทย์เวรก็ให้น้ำเกลือ ฉีดยาให้พักหนึ่งก็สงบ หลับไป ตอนเช้าก็ให้น้ำเกลือ ให้น้ำเกลือเสร็จ ตอนนี้พ่อเจ้าประคุณจิตกินข้าวเป็นการใหญ่ พยาบาลเอาข้าวมาให้เท่าไหร่ พอจิตกินหมด ไม่ช้าก็อ้วนเป็นหมู นี่เรื่องเบ็ดเตล็ด เรื่องเล็กๆน้อยๆมาเล่าสู่กันฟัง แต่นี้ต่อไปก็มีเรื่องเบ็ดเตล็ดอีกนิดหนึ่ง เป็นกฎของกรรม เรื่องที่ 21 กฎของกรรม เมื่อปีพ.ศ. 2510 ขอโทษ ปีพ.ศ. 2509 ตอนนี้อาตมามาอยู่จังหวัดชัยนาทแล้ว มาอยู่ที่วัดโพหลังจังหวัดชัยนาทหลายปี มาก็พบของดี พระดีเยอะสายเหนือนี่ สายเหนือของภาคกลางนี่มีพระดีเยอะ เยอะตรงไหนล่ะ แหม ห่มจีวรคร่ำตั้งหน้าตั้งตาเป็นอาจารย์วิปัสสนา แต่ว่าไอ้กิเลสสามนี่แกไม่ทิ้งหรอก แกใส่ปุ๋ยเสมอ คือโลภะโทสะโมหะ ไอ้ที่ดีจริงๆก็พอจะมีนะ แต่คลำไม่ค่อยพบ ท่าทางภายนอกนี่ดีมาก แต่ว่าถ้าอยู่ใกล้ไม่ไหว อย่างนี้ไม่ไหว ครูบาอาจารย์สอนมานี่ ไม่เคยพบแบบนี้ นี่พูดกันจริงๆ ไม่ใช่นินทาพระ เห็นกันจริงๆ สายเหนือนี่ รู้สึกว่ามีการสะสมมาก บางทีแสดงลีลาอะไรต่างๆ คล้ายๆว่าจะเป็นพระอรหันต์ แต่ว่าเข้าใกล้จริงๆแล้ว พอเจ้าประคุณหันจัดจริงๆ ปีนั้นวัดปากคลองมะขามเฒ่า ปี 2507 ปลายปีทางวัดปากคลองมะขามเฒ่า นิมนต์ให้ไปอยู่ด้วย ไปช่วยกัน วัดนี้มีชื่อเสียงมากก็อยากจะไปดู ก็บอกแล้วนี่ มาสายเหนือนี่มาดูพระ ไม่ใช่มาอาศัยใคร อยากจะรู้เนื้อแท้ของพระ พระสงฆ์นะ ไม่ใช่พระพุทธ พระพุทธไม่ต้องดูเนื้อ องค์ไหนก็ใช้ได้หมด ปลุกเสกหรือไม่ปลุกเสกก็ใช้ได้ ถ้าเวลาไหว้แล้วเรานึกถึงพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่ผิดสักองค์ ไหว้แล้วได้บุญเหมือนกันหมด เสกก็ได้บุญไม่เสกก็ได้บุญ นี่เราได้เป็นบุญนะ ถ้าหากจะใช้ให้พระหาหวย ใช้พระพุทธรูปค้าขาย ใช้พระพุทธรูปช่วยเลื่อนยศ นั่นมันอีกเรื่องหนึ่ง นอกขอบเขตของพระพุทธเจ้า ไม่เกี่ยว ทีนี้ว่ากันถึงพระสงฆ์ ปีนั้นอาตมาย้ายมาอยู่ปากคลองมะขามเฒ่า ก็อย่างว่านั่นแหละ มาอยู่เพื่อดูพระ ถ้าหากว่าดีจริงๆ ก็จะช่วยส่งเสริมในการก่อสร้าง แล้วก็เจริญศรัทธา ทีนี้ท่านดีหรือไม่ดีประการใด ไม่พิจารณา ไม่พูดให้ฟัง แต่เรื่องที่มันเกิด นี่ดีกว่าคนอื่น เกิดกับอาตมาเอง เพราะเป็นคนมีบุญอย่างนี้ เราเรียกว่า บุญใหญ่ บุญบาป เอาฟางผูกหางควาย เอาไฟจุดเมื่อสมัยเป็นเด็กๆ ขณะนั้นเริ่มทำพระเป็นครั้งแรก พระเครื่องนี้ละ คิดว่าตัวอีกไม่ช้าก็จะตาย รู้เวลา เพราะเขาบอกเวลาไว้ เวลานี้เขาต่อไปเสียอีกหน่อยแล้วชักจะตายไม่ลง แบบหลวงพ่อปานขยับท่าจะตายทีไรก็ต่อให้ทีละนิดทีละนิดเลยไม่รู้จะตายเมื่อไหร่กันแน่ เมื่อรู้เวลาว่าจะตายว่าปีนั้นปีนี้จะตาย ไอ้ตอนตายลงไปเนี่ยน่ากลัวจะไม่มีเงินทำศพ เพราะสตางค์ติดกระเป๋ามันไม่ค่อยมี นี่บางวันนะจะซื้อน้ำแข็งยังไม่มีเงินเลย วันหนึ่งมีเงิน10 บาทยายขอทานมาขอดันขอ10 บาท แหมไอเราจะบอกไม่มีก็ไม่ได้มันมีอยู่10 บาทพอดีก็เลยให้ไปหมด นี่เป็นอย่างนี้ บางคราวก็มีถึง 300-400 บาทก็มีแต่บางคราวนะไม่ใช่ทุกวันแต่มันก็อยู่ในกระเป๋าไม่นานมันก็ไปเที่ยวเสียอีก ช่างมัน พระอย่างเรานี่ใครขืนเอาแบบฉบับจันไรก็กินหัวเท่านั้นแหละเวลาตายนี่ก็ท่วมหัวมาก วันนั้นก็ดำริจัดทำพระขึ้น มีพระช่วย เป็นพระเนื้อตะกั่วสีขาว ไม่ได้พิจารณามันหรอกว่าเนื้อมันจะเหมือนชาวบ้านเขาหรือไม่ ใครเขาจะนิยมหรือไม่นิยมก็ช่าง พระสีขาวนี่ทำอยู่3 เดือน ปลุกอยู่3 เดือน เวลาปลุกเลิกทีไรหมาหอนกลับทุกที เวลาจะเริ่มปลุกเสร็จหมาหอนออก อันนี้ไม่พูดหรอก จะเป็นอานุภาพยังไงก็ช่าง ไม่อยากจะแจกใครเพราะว่าพระไม่สวยเก็บไว้เวลาตายถ้าเวลาตายเขาทำศพไม่มีเงินทำศพจะได้เอาพระแจก ใครทำบุญบาท2 บาทก็จะได้ซื้อฟืนเผาศพให้ไหม้ไป พระนี่มีไม่มากขณะที่ทำเมื่อทำพระตะกั่วไม่พอก็จะทำพระเงิน ไปซื้อเครื่องเป่าเงินมาแล้วมันก็ใช้เบนซิน เป็นอย่างนั้น พอตั้งท่าเท่านั้นแหละ ไฟไหม้มือ ความจริงเมื่อตอนกลางคืนที่จะถึงหลวงพ่อปานมาบอกว่าเวลาพรุ่งนี้ตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงฤกษ์ของเธอดีมาก พระที่เคยมาช่วยทำพระเคยซื้ออาหารเลี้ยงซื้ออะไรเลี้ยงไม่ต้อง อาหารการบริโภคมากจะมีคนนำมาให้ แต่บ่ายตั้งแต่1 โมงไปแล้วอย่าทำอะไรเกี่ยวแก่การเสี่ยงจะมีเคราะห์ร้ายมาก ลืมไป ตอนเช้ามีคนเขาเอาอาหารการบริโภคมาเลี้ยงพระกันอิ่มหนำสำราญ ตอนบ่ายลืมไปตั้งท่าเป่าเงินจะหลอมเงินทำพระ ไฟมันก็ติดมือขึ้นมานะสิ สลัดไปทีแรกมันก็ไม่ดับ สลัดอีกทีดับปั๊บ ปรากฏว่าหนังมือทั้งมือ มือขวาถลกลงไปหมดเลยไปห้อยอยู่ปลายนิ้วหมดทั้งข้างหน้าข้างหลัง ไอ้ไฟนี่มันร้ายจริงๆเร็วมากแต่ไม่รู้สึกเจ็บ ขณะที่ไฟดับก็เห็นควายแก่ตัวนั้นในสมัยเมื่อเป็นเด็กๆอายุสัก 7-8 ขวบ เอาฟางผูกหางมันแล้วก็เอาไฟจุด มันก็วิ่งโชนเพราะความร้อนเห็นเจ้าควายตัวนั้นวิ่งผ่านหน้าก็เลยทราบว่านี่กฎของกรรมเก่ามันสนองเข้าแล้วในชาตินี้ เป็นความดีสมน้ำหน้าที่ทำกับควาย เรื่องนี้ก็ขอผ่านไปแค่นี้แหละเรื่องเล็กๆต่อไปก็เป็นอานุภาพของต้นโพนี่ท่านเจ้ากรมเขียนมาให้ เรื่องที่ 22 อานุภาพของต้นโพ ต้นโพจังหวัดชัยนาทนี่เขาเล่าให้ฟังคือว่าในปีพ.ศ. 2509 มีช่างของกรมชลประทานหลายคนด้วยกันเขามาคุยให้ฟังว่าสมัยที่ทำเขื่อนชัยนาทใหม่ๆมีต้นโพอยู่ต้นหนึ่งกลางทุ่ง เขาจะทำไอ้คันคูอะไรส่งน้ำก็ไม่ทราบแล้วต้นโพต้นนั้นขวางประมาณสัก2 โอบเห็นจะได้ ใหญ่ ก็เอาแทรกเตอร์เข้าไปไถ พอแทรกเตอร์วิ่งเข้าไปใกล้ปรากฏว่าเครื่องดับ ช่างแก้ไขดีแล้วก็ปรากฏว่าไม่มีอะไรเสีย สตาร์ทใหม่ก็ติด วิ่งออกมาใหม่ถอยหลังออกมา วิ่งเข้าไปหาต้นไม้นั้น ห่างประมาณ1 วา ดับ พอครั้งที่3ช่างแทรกเตอร์ พลขับแทรกเตอร์ประจำคันนั้นโดดลงมาข้างล่างบอก ผมขอลาออกครับถ้าหากว่าจะให้ทำลายต้นโพต้นนี้ผมขอลาออกไม่ขอรับงานนี้ต่อไป เขาถามว่า ออกทำไม บอก อันตรายมีแน่ ก็มีนายช่างคนหนึ่งเห็นจะเป็นเชื้อฝรั่งหรือว่าตัวฝรั่งก็ไม่ทราบไม่เชื่อถือ คนไทยไม่เอาแล้วฝรั่งแน่ คนไทยไม่ยอมเอาบอกกลัวต้นโพฝรั่งเขาไม่กลัว เขาก็ขึ้นไปสตาร์ทแทรกเตอร์ เครื่องติด ถอยหลังมาวิ่งปรื๊ดเต็มที่ พอถึงตรงนั้นไปดับ ปรากฏว่าฝรั่งหล่นจากรถคอหักตาย เป็นอันว่าต้นโพต้นนั้นเวลานี้อยู่ที่ไหนอาตมาก็ไม่เคยไปดู คงยังอยู่ต่อไปเพราะว่าทำคันคูน้ำเลี่ยงไป เรื่องนี้ก็จบเท่านี้เชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจ เรื่องที่ 23 หลวงพ่อปานยกพระศรีอาน หลวงพ่อปานท่านปรารถนาพระโพธิญาณ คืนหนึ่งเจ้าอาวาสวัดไลจังหวัดลพบุรีนำรูปหล่อพระศรีอานไปที่วัดบางนมโคไปให้คนปิดทองแล้วก็เอาเงินมาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดแล้วก็มีเทศ ไปพักอยู่ประมาณสัก7 วัน ในระหว่างที่เขานำรูปหล่อพระศรีอานพักอยู่นั่น คืนหนึ่งหลวงพ่อปานสั่งตาเชิดซึ่งเป็นคนรับใช้ใกล้ชิดอายุประมาณ30 ปีให้มาปลุกอาตมาซึ่งนอนอยู่ในป่าช้า พอปลุกขึ้นมาแล้วถามว่าธุระอะไรก็บอกว่าหลวงพ่อปานสั่งให้ไปหา ถามว่าเวลานี้เวลาเท่าไหร่ แกบอกว่าเกือบ 2:00 แล้ว ตายจริงฉันเคยตื่น 1:30 วันนี้ทำไมถึงล่าไปก็ไม่ทราบ เมื่อเป็นเวลาที่ฉันตื่นพอดีไม่เป็นการเบียดเบียนก็เดินตามแกมา พอถึงหน้าศาลาการประเรียนก็ปรากฏว่าหลวงพ่อปานนั่งอยู่หน้ารูปหล่อพระศรีอาน ท่านจุดธูปเทียนบูชาอยู่แล้วท่านก็บอกว่าจุดธูปเทียนบูชาพระศรีอาน พอบูชาเสร็จท่านก็บอก คอยดูนะฉันจะอธิษฐานให้ดู ท่านก็ยกมือขึ้นนมัสการไหว้ตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมาถึงพระศรีอริยเมตไตร แล้วก็กล่าวคำอธิษฐานว่าการที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญกุศลใดๆ ก็เพื่อปรารถนาพระโพธิญาณ แต่ว่าหากข้าพเจ้านี้จะได้สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณในอนาคตการภายภาคข้างหน้าแล้ว ขอให้ยกพระศรีอานนี้ขึ้นโดยง่าย แล้วท่านก็นั่งคุกเข่าเอามือสองมือช้อน ยกขึ้นยกลงอย่างสบายไม่ยากเลยคล้ายๆกับไปยกพระพุทธรูปขนาด3 นิ้ว ท่านยกขึ้นยกลงเสร็จ3 ครั้ง ชูขึ้นแล้วก็วางลงชูขึ้นแล้วก็วางลง อาตมาเองก็คิดในใจว่า พระศรีอานนี่ทำไมเบานัก แต่ความจริงไม่เบาหนักเขายกกันตั้ง7 คน หลวงพ่อปานท่านช้อนแบบนั้นเห็นว่าเบา เมื่อท่านวางแล้วท่านก็บอกว่าเอาเธอลองยกบ้าง ก็อธิษฐานแบบท่าน ยกไม่ขึ้นสิ อีกคราวนี้ช้อนไม่ขึ้น ท่านก็บอกว่า บารมีของแกนี่ยังอ่อนนัก อ่อนกว่าฉัน เอาลุกขึ้นยืนขึ้น พอยืนขึ้นท่านบอกเอามือจับแท่นจับข้างล่างนะเอามือช้อนขึ้นไป ดึงขึ้นไปนะ ไม่ใช่ช้อน พอดึงขึ้นไปขยับนิดเดียว ปรากฏว่าพระศรีอานเบาเหวงเลย คราวนี้ยกขึ้นยกลงแบบสบายแต่ว่าต้องยืนยก หลวงพ่อปานนั่งคุกเข่าสองมือช้อนขึ้น แล้วต่อจากนั้นมาท่านก็บอกว่าอ้าวลองอธิษฐานสิ อายุของแกเมื่อไหร่จะตาย ถ้าปีอายุเท่าไหร่ยังไม่ตายก็ยกไม่ขึ้น เอาไล่ไปสิ22 23 24 25 26ยกไม่ขึ้น พอถึง27ยกขึ้น ตอนนี้เอามือนั่งช้อนก็ขึ้น หลวงพ่อปานก็หันมายิ้มบอก อายุแท้อายุไขของแกเพียงแค่27ปี แต่ทว่าการอยู่ต่อไปความดีจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ ควรจะอยู่หาวิธีต่ออายุเสีย ก็เลยกราบเรียนท่านว่า วิธีต่ออายุทำยังไง ท่านก็เลยบอกว่า ไปหาปลามาปล่อยเท่านี้ก็ใช้ได้ นี่เป็นการต่ออายุ ถ้าจะอยู่ทรงต่อไป แต่หากจะเอาดีวิเศษแล้วก็ถวายไตรจีวรกับพระสงฆ์แล้วก็พระสักองค์หนึ่ง อันนี้เรียกว่าเป็นการประดับบารมีของเราให้เพิ่มขึ้นเพิ่มพูนบารมี เพียงแค่ต่ออายุ เพียงแค่ปล่อยปลาหนึ่งตัวก็มีอายุ1 ปี การต่ออายุนี้ก็เรียกว่าต่อได้พอสมควรนะ จะต่อเป็นร้อยเป็นพันปีน่ะไม่ได้ เลยรับปากกับท่าน แต่คิดว่าไม่ทำ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าตายยังหนุ่มดีกว่าตายเมื่อแก่ ตอนแก่เกรงว่าจะลำบาก หูฝ้าตาฟางเกรงว่ามันจะไม่สะดวกอย่างเวลาเนี้ย แต่พอรุ่งเช้าปรากฏว่าหลวงพ่อปานใช้ตาเชิดไปซื้อปลาที่เขาขายในตลาดมาประมาณ10 ตัว แล้วก็เรียกอาตมาเข้าไปบอกว่า ปลานี่ฉันยกให้เธอเธอเอาไปปล่อย แล้วกัน ทำเสียเองหมดก็เลยบอกว่าหลวงพ่อไปซื้อทำไมล่ะครับนี่มันภาระของผม ท่านบอกช่างเถอะฉันจะให้ก็แล้วกันเมื่อฉันให้ก็เป็นเรื่องของฉัน เมื่อกลับมาแล้วก็มานมัสการท่านท่านก็เลยบอกว่า เมื่อคืนเนี้ย แกนึกว่าแกจะไม่ปล่อยปลาใช่ไหม แกคิดว่าแกตายเมื่อแก่มันลำบากกว่าตายเมื่อหนุ่มตายตอนหนุ่มดีกว่าใช่ไหม เลยกราบเรียนท่านว่าใช่ ก็แกคิดอย่างนั้นน่ะสิฉันถึงได้ซื้อปลามาปล่อยให้แกปล่อย ไอ้แกนี่มันไม่อยากอยู่ช่วยกันบ้างเลย อยู่กันไปก่อนสิข้ามันแก่แล้วแกจะได้รับมรดกอันนี้ไป ส่งเสริมช่วยเหลือบุคคลอื่นให้มีความเข้าใจ ก็กราบเรียนท่านว่า พระที่ดีๆกว่าผมเขามีเยอะครับ เขาบวชก่อนบ้างบวชหลังบ้างเขามีดีกว่าก็เยอะ ท่านก็บอกว่า เขาดีก็เป็นเรื่องของเขา แล้วเราก็ดีไว้ด้วย พวกเขาก็พวกเขาพวกเราก็พวกเรา คนคนเดียวนี่จะไปนั่งสอนชาวบ้านหมดทั้งโลกได้ยังไง คนเขาถือเป็นกลุ่มเป็นพวกกัน ถ้าไม่ใช่กลุ่มใช่พวกกันก็พูดกันไม่รู้เรื่อง คนที่ไม่เคยบำเพ็ญบารมีทำบุญทำทานร่วมกันมา จะไปสั่งไปสอนกันพูดให้เขารู้เรื่องไม่ได้หรอก ถ้าพวกของเราเราพูดให้เขารู้เรื่องได้ ถ้าไม่ใช่พวกของเราเราพูดให้เขารู้เรื่องไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าไม่ได้ทำบุญบารมีร่วมกันมา ดูแต่พระพุทธเจ้า ท่านเคยประกาศแต่ละครั้งพอจบชาดกท่านจะบอกว่าคนนั้นเคยเกิดร่วมกันมาคนนี้เคยเกิดร่วมกันมาคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ บรรดาพุทธบริษัทสมัยนั้นก็มาเป็นพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกาสมัยนี้ ที่คนที่จะพูดกันรู้เรื่องเรื่องบุญกุศลแล้วก็ ต้องเป็นคนที่ทำบุญร่วมกันมาในกาลก่อน ท่านว่าอย่างนั้นว่าแกจะรีบตายไม่ได้หรอกฉันจะถ่วงแกไว้ก่อน เป็นอันว่าเรื่องยกพระศรีอานจบไป ตอนนี้มาเรื่องหลวงพ่อปานสร้างโบสถ์ เรื่องที่24หลวงพ่อปานสร้างโบสถ์ นี่เป็นเรื่องเบ็ดเตล็ดนะเอากันเล็กๆน้อยๆมันจะได้จบเร็ว สมัยหลวงพ่อปานสร้างโบสถ์การสร้างโบสถ์ไม่ใช่เรื่องอัศจรรย์ โบสถ์หลังนั้นสมัยนั้นสร้าง 30,000 บาท แต่สร้างสมัยนี้5 ล้านก็เห็นจะไม่เสร็จ เพราะสร้างหลายชั้นแข็งแรงมากๆแล้วสมัยก่อนมีบันไดขึ้นเพดานได้ด้วย เขาเที่ยวกัน เวลาหลังจากหลวงพ่อปานมรณภาพแล้วอาจารย์เจิมเอาบันไดเหล็กลงเสียก็เป็นอันว่าขึ้นไม่ได้ เรื่องสร้างโบสถ์เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าการผูกโบสถ์สมัยนั้นเขาไม่เรียกว่าฝังศิลาฤกษ์เขาเรียกว่าผูกโบสถ์ คืองานเริ่มต้นในการทำโบสถ์ วันนั้นเป็นวันสวดมนต์เย็นก่อนที่พระสงฆ์จะสวดมนต์เย็นเวลาประมาณ4 โมงพระสงฆ์กำหนดสวดมนต์เย็น5 โมง ปรากฏว่ามีพระพิเศษมา คือในบริเวณที่จะทำโบสถ์เขาก็ปักหลักเขตทำธงริ้วปักฉัตรปักอะไรต่ออะไรก็ตามเรื่องเถอะที่คิดว่ามันจะดี ความจริงไอ้เรื่องนั้นไม่เกี่ยวเลย ปักฉัตรกันปักธงริ้วกัน ประดับประดากันสวยสดงดงาม ถ้าว่ากันตามเรื่องของบุญแล้วก็เสียสตางค์เปล่า ไม่มีอะไรเป็นโบสถ์ขึ้นมาเลย ถ้าจะพูดกันไปอีกที ไอ้เงินที่จะทำโบสถ์มันถูกตัดไปเพื่ออย่างนั้นเสียอีก แต่การกระทำอย่างนั้นก็ไม่น่าตำหนิ เพราะเป็นการแสดงกำลังใจในความพอใจของชาวบ้าน ก็น่าสรรเสริญแล้วก็น่าโมทนา คือไม่ติใคร เรื่องนี้ทำได้ ทำต่อไปได้ ส่งเสริม เพราะมันเป็นการแสดงออกของจิตใจที่น้อมไปในบุญกุศล ก่อนหน้าสวดมนต์ตอน4 โมงวันนั้น มีคนมารายงานหลวงพ่อปาน อีตอนนี้อาตมาไม่เห็นหรอก หลวงพ่อปานเล่าให้ฟัง หลวงพ่อเล็กเล่าให้ฟัง ว่าทายกริมมารายงานว่า มีพระบ้ามาที่บริเวณโบสถ์จะทำโบสถ์ใหม่ เสียงเอะอะโวยวายโครมคราม ว่าจะทำลายไอ้นั่นจะทำลายไอ้นี่ ขอให้ท่านใหญ่กรุณาไปดูทีเถอะ หลวงพ่อปานน่ะเขาเรียกท่านใหญ่ เขาไม่เรียกหลวงพ่อ สำหรับหลวงพ่อเล็ก รองลงมาเขาเรียกหลวงพ่อเล็ก ที่นั่นเขาให้สมญากันอย่างนั้น หลวงพ่อปานก็ลุกไปดู พระตามไปเป็นแถว ฆราวาสก็ตามไป ไปที่ไหนได้ ไปเจอพระนุ่งผ้ากลัก สีกลัก ห่มจีวรกลัก จีวรน่ะห่มรุ่มร่ามรุ่มร่าม ผ้าที่นุ่งก็รุ่มร่าม แถมเคียนหัวด้วยผ้ากลัก สะพายย่ามใหญ่ เดินไปเดินมาไปถึงเขตหลักโน้นก็ไปทำท่าเสก ถึงเขตหลักนี้ก็ไปทำท่าเสก แล้วก็ไปทำโบเบโบเบเอะอะโวยวาย ทำเหมือนคนบ้า พอหลวงพ่อปานเข้าไปก็ชี้หน้าว่าหลวงพ่อปาน ขอประทานอภัย หลวงพ่อมีพระคุณมากกับอาตมาที่ใช้ศัพท์นี้มันไม่สมควร แต่ก็จะต้องใช้ตามที่ท่านพูดให้ฟัง ชี้หน้าท่าน เรียกว่า ไอ้เจ้าปานทำอะไร ทำไมถึงไม่บอกข้า คนน่ะมันอวดดีนัก มันจะดีได้ยังไงล่ะ มันต้องบอกกันบ้างสิ หลวงพ่อปานเห็นพระองค์นั้นชี้หน้า แต่ว่าแสดงเป็นพระบ้า แทนที่จะโกรธยิ้ม ตามธรรมดา เราเห็นคนบ้าเราก็ยิ้มยิ้มเสียหมดเรื่อง แต่หลวงพ่อปานไม่อย่างนั้น ตรงรี่ไปถวายนมัสการขอโทษ ตรงรี่เข้ากราบ พอกราบก็นั่งลงพนมมือ พระองค์นั้นก็เลยเลิกบ้า นั่งลงไปข้างหน้า เอาห่อผ้า เอาย่ามน่ะ ไอห่อย่ามท่านเรียกว่าห่อผ้า คงจะเป็นห่อผ้ารุงรัง อาตมาไม่เห็นหรอก หลวงพ่อปานบอกให้ฟัง ท่านนั่งบนห่อผ้าแล้วก็พอดี แล้วก็สั่งสอนหลายอย่าง ท่านก็เลยบอกว่า วิธีทำโบสถ์ทำมันถูกทั้งนั้นแหละ มันไม่ผิดหรอก เพราะว่าการปักเขตเพื่อกระทำสังฆกรรมไม่ต้องใหญ่ต้องโตก็ได้ แต่โบสถ์ของแกนี่ตั้ง30,000 บาท นี่แกมีเงินเท่าไหร่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรคุณผู้ฟังติดตามในตอนต่อไปนะคะ วันนี้ดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขกายสุขใจนะคะ สวัสดีค่ะ